เช็คด่วนๆเลยนะ iOS สิบหกจุดสอง มาแล้ว มันมีอะไรดีอะไรเด่นที่น่าสนใจ มาดูกันเลยนะครับ เพราะเขาเพิ่งปล่อยอัปเดตมาเมื่อคืนนี้สำหรับ iOS สิบหกจุดสอง นี้นะครับ ปล่อยอัปเดตอย่างเป็นทางการให้เราแล้วนะ ว่าแต่ว่ามันมีอะไรดีนะ ผมคัดเด่นๆมาให้นะครับ อันแรก Apple Music Sing ร้องคาราโอเกะผ่าน Apple Music ได้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นการปกป้องข้อมูลขั้นสูงใน iCloud แต่ประเทศไทยยังใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ใครที่จะ AirDrop เนี่ย เปิดนานสูงสุดได้ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเปิดได้ตลอด แอป Freeform นี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะ สำหรับใครงงว่าแอป Freeform มันเป็นยังไง ก็จะทำงานคล้ายๆแอป Note นะครับ อัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง ยังไงล่ะ พูดมาอย่างนี้แล้ว ก็ไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ แตะทั่วไป หลังจากนั้นก็เลือกรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้เลย กดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยนะสำหรับอุปกรณ์ที่รองรับก็ตามภาพเลยนะครับ ก็ลองพิจารณากันดู แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว